บ่ายสามแปดนาทีแบบนี้นะฮะยังอยู่ด้วยกันกับ Mellow Living Your Pop นะฮะและอีกศิลปินกลุ่มหนึ่งฮะต้องเรียกว่าเป็นศิลปินเดี่ยวนะฮะศิลปินน้องใหม่นะฮะจากค่าย Music Move Record นะฮะตอนนี้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้เราได้ละมุนหัวใจเพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบเพลงที่ดูแล้วยิ้มฟังแล้วยิ้มนะฮะละมุนมากๆฮะกับอยู่ดีๆก็น่ารักนะครับแล้ววันนี้สองศิลปินที่จะมาพูดคุยกับเรานะฮะน้องเมฆแจ็คกับน้องอั๋นนะฮะอยู่กับเราเลยด้วยสวัสดีก่อนเลยครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับพี่โด
สวัสดีครับพี่ผม
สวัสดีเดี๋ยวให้ เมฆแจ็คกับอั๋นนะฮะทักทายแฟนๆหน่อยตอนนี้ทางแอปพลิเคชันแล้วก็ทางเว็บไซต์ของ Mellow Living Your Pop ครับเชิญครับ นี่ได้ฮะ
เอากันเลย
ครับก็เมฆแจ็คนะครับ มาจาก Music Move Records ครับ
อืม
สวัสดีครับ อั๋น เจษฎาจาก Music Move Records ครับผม
นี่หลายคนน่าจะได้ฟังเพลงของน้องอั๋นไปแล้วด้วยเพราะปล่อยมาเท่าที่พี่ดูน่าจะเป็นน่าจะเดือนนึงแล้ว
ใช่ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เพลงที่แบบว่าฟังแล้วโอ้ถ้าเคยเกิดใครเจ็บปวดอกหักอยู่นี้นั่นหนักเลยนะ
ใช่ครับ เป็นเพลงที่แบบว่าดึงอารมณ์สุดๆดิ่งไปเลยฮะใช่
เออ เออนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเพลงเพลงนี้กันด้วยแต่เมื่อสักครู่นี้ที่พี่โด่งเปิดไปนะฮะเลือกเปิดแบบเพลงละมุนหัวใจกันก่อนเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะฮะกับอยู่ดีๆก็น่ารักนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงเพลงนี้แต่ก่อนที่จะพูดถึงนะฮะเราสองคนเนี่ยเข้ามาอยู่ที่
ได้
Music Move Record เนี่ยได้ยังไงเส้นทางการมาเป็นศิลปินไอดอลน้องใหม่ของค่ายเนี้ยค่ายนี้คือเพลงเพราะกับทุกเพลงเราเริ่มต้นตรงไหนถึงได้มาอยู่กับ Music Move ครับน้องเมฆแจ็คครับ
เอ่อของผมคือเหมือนกับมีช่วงที่โควิดใช่ไหมครับ แล้วก็
อืม สองปี
อยู่บ้านอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนกับมีช่วงที่ผมมาเล่น
อืม
Clubhouse กำลังบูมบูม
อืมแอปพลิเคชัน
แล้วก็
Clubhouse ที่เข้าไปเมาส์มอยไลฟ์กันอืม
ใช่ครับ ใช่ก็จะนั่งพูดคุยกันแล้วบางทีก็จะเหมือนกับเล่นเล่นผัดกันเล่นดนตรีผัดกันเล่น
ครับ อืม
เอ่อร้องเพลงอะครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่โอ๊คที่เป็นพี่โปรดิวเซอร์ของ Music Move อะครับเขา
อืม อืมอืม
เข้ามาพอดีตอนที่ผมร้องเขาก็เลยแบบว่า
เฮ้ย พี่เขามาแอบเล่น Clubhouse ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
เรามาได้ยินเราร้องเพลงพอดี
ใช่ครับ
อุ้ยเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อเออ
แล้วเสร็จแล้วเหมือนกับพอเราร้องเสร็จอันนี้พี่เขาก็เหมือนกับ direct message มา
ครับ
ว่าเอ้ยแบบสนใจอยากมาอยู่ค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอ้โหนี่เหมือนเป็นเส้นทางของน้องเมฆแจ็คนะฮะเริ่มต้นจากแบบเหมือนแบบเอากีตาร์เอาเพลงแล้วร้องลงไปใน Clubhouse นั่นแหละแล้วก็เปิดไลฟ์ไปด้วยคุยไปด้วย
ใช่ครับ คุยกับเพื่อนใช่ครับ
แล้วเจอกับเข้าทางพี่โอ๊คเหมือนกัน
อืม
เจอพี่โอ๊คครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยเข้าไปเจอ เข้าไปเจอพี่โอ๊คคุย
คนเดียวกันเลยไหมพี่โอ๊คคนเดียวกันเลยไหม
ใช่ครับ
ใช่ พี่โอ๊คคือแบบว่า
อ๋อคนที่มาแอบฟัง Clubhouse
<laughs> ใช่ใช่
แล้วไงต่อ
พี่โอ๊คแบบ พี่โอ๊คใหญ่ใหญ่สุดในค่ายเราไงครับ
เออเออเออ
ก็เขาก็บอกว่า เออดีอั๋นแบบทำ demo ส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมผมเข้าไปแล้วก็ ผมคุยคุยเสร็จ ผมรู้สึกว่า เออเรายังไม่พร้อม
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบ บอกว่าขอ
ไอตอนนั้นคือปีสองพันสิบแปด
ใช่
ที่เรายังไม่รู้สึกไม่พร้อม
ใช่ไม่พร้อมเพราะผมรู้สึกว่าเราเราทำดนตรีด้วยความชอบ
เออฮะ อืม
แต่ว่าเราไม่ได้แบบ ศึกษามันจนแบบเข้าใจจริงๆแบบอ่ะทำงานกับโปรดิวเซอร์ให้มันให้มันง่ายขึ้นทำงานกับนักดนตรีให้มันคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยภาษาดนตรีอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเหมือนกับเก็บตัวนิดนึงครับกลับไปแบบ
อืม ครับ อืม อืม
ฝึกทำพวกแบบฝึกทำเพลง
พักก่อน
พักก่อน
อาแล้วไป ไปศึกษาเพิ่มเติมอืม
ใช่ แล้วผ่านไปอีกปีหนึ่งเลยฮะ
ครับ
แล้วก็ค่อยกลับไปเอา demo อีกเพลงหนึ่งที่แบบส่งให้พี่โอฟังอีกทีแล้วทีมก็บอกว่าแบบเออเออมันมีพัฒนาการขึ้นจริงๆมันแบบว่าน่าจะพร้อมแล้วแหละก็เลยแบบ
อืม อืม อืม
ลุยเลยครับอืม
อืม หลังจากนั้นเลยก็
ใช่
อ่า เข้ามาเซ็นสัญญาอยู่ที่ค่าย Music Move เลย
ใช่ Music Move Records ใช่ครับ
เออ แล้วอย่างงี้ไอ้ตอนที่เราทำเพลง ตอนที่เราศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย เรายังได้คุยแลกเปลี่ยนกับพี่หนึ่ง อี ที ซี อยู่หรือเปล่าครับ?
มีครับมีก็โอ้โหจริงๆผมรู้สึกว่าเราอะ
อืม
เราเราเราปรึกษาจากคนที่มีประสบการณ์อะมันเหมือนแบบเขาบางทีอะคนที่มาก่อนเราเขางมใช้เวลางมมานานมากจนจะเจอทางใช่ไหม
อา อากว่าจะหาคำตอบแบบเนี้ยต้องใช้เวลานาน
ใช่ครับ
แต่เราได้ ได้สิ่งที่เขาเรียนรู้เลย
ปรึกษาเขาเลย
อืม
ใช่ครับมันก็ทำให้เราแบบมีแนวคิดหรือว่าเข้าใจอะไรได้ได้เร็วขึ้นใช่ใช่
อืม
ก็คุยกับพี่หนึ่งคุยแบบปรึกษากันจริงๆพี่หนึ่งแอบแบบส่งงานมาให้ผมอัดกีตาร์อะไรอย่างนี้ด้วย
อืมอือ
ก็คือแบบ
ๆ ๆ
เฮ้ยเรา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 เริ่มแบบคือเราได้ได้ทำงานในสายดนตรีที่เราอยากทำ
ครับ
ครับก็ happy
อ๋อ
ใช่ใช่
โอ้โฮ นี่ถือว่าโชคดีมาก ๆ นะ
ใช่ครับ
คือได้ทำงานในสายดนตรีที่เรารัก ต้องใช้คำนี้ แล้วเจอกับคนที่เขาเป็นเหมือนแบบศิลปินในดวงใจของคุณด้วย
ใช่รัก ไอดอลเลยครับไอดอลผมเลย
เออแล้วมีความรู้อยู่แล้วในเรื่อง ในเรื่องเกี่ยวกับเพลงที่เราขอคำปรึกษาเขาไป
ใช่ครับใช่
เออ โอ้โฮ นี่คือเส้นทางของน้อง ๆ นะครับ คือต้องบอกเลยว่ามาอาจจะแบบคนละแนว อาจจะมาคนละเส้นทาง แต่สุดท้ายมาเจอกัน มาอยู่ที่ค่าย Music Move ด้วยกันนะครับ
ครับ
จนกระทั่งมีผลงานปล่อยออกมานะครับ อย่างงี้ต้องถามถึงตัวเพลงที่พี่โด่งเพิ่งฟังไปเมื่อกี้ รู้สึกแบบ อื้อฮือ มีความสุขเห็นแล้วยิ้มตาม เอ็ม วี ก็สวยด้วย โอ้โฮ เอ็ม วี ผมชมก่อนเลยนะ มิวสิกวิดีโอ นางเอก เอ็ม วี เฮ้ย สวยมาก พูดถึงเพลงนี้หน่อยกับเพลงที่มีชื่อว่าอยู่ดีๆก็น่ารัก แรงบันดาลใจในการทำเพลงนี้ เมฆแจ็คได้มาจากอะไรครับ
คือจริงๆตอนแรกเนี่ยเพลงซิงเกิลที่จะปล่อยเนี่ยไม่ใช่
อืม
จะไม่ใช่แนวนี้เลยครับจะเป็นแนวเป็นเพลงเศร้า
อืม อืม
แต่เสร็จแล้วเหมือนมีวันหนึ่งที่พี่โอ๊บเนี่ยเขาให้ผมกลับมาอัดกีตาร์ที่บ้านแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย feel อะไรหลายๆอย่าง feeling เออเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากทำเพลงเพลงชิ้นนั้น
ครับ
แล้วเรามีมีอีกชิ้นหนึ่งที่เหมือนกับเรารู้สึก happy มากเวลาที่ได้ฟังเวลาที่ได้ทำอันนั้นผมก็เลยลองส่งไปให้พี่โอ๊บฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคได้งั้นมาทำเป็นเพลงนี้เลย
อืม อืม
ส่วนเรื่องคอนเซปต์เนี่ยก็มาจากว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมก็เล่น ไอ จี ใช่ไหมครับ Instagram แล้วก็เปิด
อืม
story เปิดของเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ไถเล่นๆเพลินๆนะ
ใช่ถ่ายเล่นๆแล้วเสร็จแล้วเหมือนกับมีมีคนเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ลงแบบเหมือนเป็นเป็น quote แบบว่าแชร์มา
อา ๆ
เขามันเขียนว่าจริงๆบางทีการตกหลุมรักเนี่ยมันก็ง่ายมากเลยมันคือการที่คนที่ใกล้ตัวเราเนี่ยที่เราไม่รู้สึกอะไรเนี่ยแต่อยู่ๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราดันเห็นเขาน่ารักขึ้นมาเท่านั้นเอง
โอ๊ย ว้าว ว้าว ว้าวว้าว
ก็เลย มันไม่มีอะไรมากก็เลยผมก็เลยผมก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้มันน่ารักดี
อ่าฮะ
ก็เลยเอามาเป็นคอนเซปต์เพลงนี้ครับ
อ๋อเฮ้ยนี่คิดภาพตามเลยนะ คุณผู้ฟังเป็นหรือเปล่าแบบบางทีไถๆดูอยู่นะฮะการตกหลุมรักใครสักคนนึงเนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะ คือแค่แบบเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่า
เฮ้ยเขาน่ารัก
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีๆ คนนี้มันรู้สึกมันโดนใจมันน่ารักแบบนี้
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคุณหยิบหยิบตรง moment moment นี้มาทำเพลงเพลงนี้อ่าแล้วส่วนตัวเนี่ยอ่าชอบเพลงแบบอกหักหรือเพลงแบบสไตล์ละมุนหัวใจแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ อืมน่าจะชอบฟังนอกชอบฟังอะไรเบาๆมากกว่าใช่
เศร้าหน่อย เบาๆมากกว่าเออ
สบาย
เพราะที่พี่หลงถามนี้เพราะผมรู้สึกว่าคุณสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของการแบบแอบรักตกตกหลุมรักหรือว่าเจอผู้หญิงที่น่ารักแบบเนี้ย feeling ของเสียงคุณอารมณ์ที่คุณถ่ายทอดออกมา นี่คือเอามาจากชีวิตจริงคุณเลยใช่ไหม
ๆ <laughs> ก็ไม่เชิงครับอันนี้ก็
<laughs> ยังไงครับ
ก็เป็นเหมือนกับพอมันเป็นคอนเซปต์อย่างนี้ครับแล้วเหมือนกับก็มีพี่ที่พี่พี่ที่ค่ายครับพี่เอกซีซั่นห้า
อ่าอ่า อืม อืมโอ้นี่ทำเพลงให้ศิลปินหลายคนอือฮึ
แล้วก็ ใช่พวกพี่เอิร์ธพัทรวีเอ่อพี่พี่วงเอลิสแล้วก็พี่โปรดิวเซอร์เนี่ยก็ช่วยกันเขียนเนื้อออกมา
ครับ อืม
เหมือนเราก็มากระจายกันว่าเฮ้ยเราอยากใส่อะไรลงไปในเพลงนี้
ครับ
จนมาได้เป็นเพลงนี้ครับ
อืม มีพี่เอิร์ธภัทรวีมาช่วยด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะนะ
เก่งมาก
แล้วคุณถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกถ้าเกิดใครได้ดู เอ็ม วี นี่เล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี เองด้วย
ใช่ครับ
นะ นางเอก เอ็ม วี เลือกเองด้วยไหม
ก็คือเวลาเวลา
อันนี้คำถามสุ่มเสี่ยงนะฮะ
ครับผมครับผมเพราะอยู่ดีๆก็น่ารักไง
อันนี้คำถามนี้สุ่มเสี่ยงต้องระวัง โอ้โห
อาจจะแบบเดินปิ้งเฮ้ยนางเอกคนนี้อยากให้มาอยู่ใน เอ็ม วี จังเลย
คือเวลาทำเอ็
ครับ
หรือเปล่าตอบสิ
มวีเหมือนกับเขาก็จะมาเหมือนกับมาประชุมกันเหมือนกับจะมีฝ่ายโปรอ่า
เออ
production
อ่า
แล้วก็มีฝ่ายทีมของค่ายเราแล้วก็เหมือนกับมาคุยกันว่าเฮ้ยเราอยากให้ธีม
ครับผม
เอ็ม วี เป็นแบบนี้แล้วก็มาดูกันว่าเฮ้ยนางเอกคนไหนน่าจะเหมาะกับคอนเซปต์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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 
ก็มาช่วยเลือกกันครับ
ก็เลยได้น้องนางเอกมา น้องนางเอกชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อป่านครับ
น้องป่านอืมเฮ้ยแต่พี่ว่าภาพบรรยากาศ
อายุเท่ากัน
เอ็ม วี มันสวยมากนะฮะ เหมือนเหมือนอยู่แบบสไตล์นั่งอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่อิซากายะครับใช่
เออ เออเดี๋ยวเรามาพูดถึงใน part ของมิวสิกวิดีโอนะฮะนี่คือหนึ่งเพลงนะฮะของ
ได้ครับ
Music Move ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองฟังอยากให้ลองเปิดฟังของน้องเมฆแจ็คดูนะฮะ เอ็ม วี สวยนะฮะ แล้วก็ฟังแล้วยิ้มตาม ใครที่เคยมีอารมณ์แบบอยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนี้ก็น่ารัก พี่ว่าน่าจะโดนเพลงนี้ตกได้แบบง่ายๆเลย รวมไปถึงนักร้องน่ารักด้วย <laughs> เมฆแจ็คเองก็น่ารักด้วยนะฮะอ่ะแล้วในเพลงของคุณบ้างดีกว่านะฮะคุณอั๋นฮะทางฝั่งของเขาแบบละมุนหัวใจไปแล้ว
ครับ อืม
ยิ้มฟังแล้วพี่โด่งรู้สึกยิ้มตาม ฝั่งของคุณปล่อยเพลงอะไรออกมาครับ
ครับ ปล่อยเพลงที่เป็นเหตุการณ์หลังจากเพลงของเมฆแจ็คหนึ่งวินาที
เอ้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
คนละโลกกันอันนี้เขาแบบหวานแหววสดใสของผมมันจะเป็นเป็น
เออ อา
moment ที่แบบเราอะเคยชินกับอะไรอย่างหนึ่ง
อืม
สมมติว่ามีคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเราเคยชินกับการมีมีเขาอยู่ข้างๆแล้ววันหนึ่งเขาหายไป
อืม ครับ อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่เราไม่คุ้นเคย
อืม ๆ
แล้วแบบเราก็ทำใจไม่ได้แล้วเราก็ไม่มีไม่เหลือใครเลยครับ
อืม โอ้โฮของฝั่ง
มันเป็นเรื่องจริง
คือใน part ของเพลงของคุณดู
อืม
แค่ฟังเรื่องเล่านะ เรื่องราวนี้ก็แอบเศร้าแล้ว
อืม
เพลงเพลงเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงเลยหรือเปล่า?
อืม ใช่ครับโอ้ยน้ำตากำลังจะไหลเลยเนี่ย
เฮ้ย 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 เล่าสิ เล่าสิ ยังไงครับ?
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือจริงๆอ่ะผมอ่ะผมต้องบอกว่าที่พูดเนี่ยมันเหมือนเป็นข้อดีของการทำงานที่ Music Move Record ด้วยครับคือพี่ๆทีมงานทุกคนอ่ะช่วยกัน
ครับ อืม
ช่วยกันหมดเลย
มาแชร์ มาแชร์ไอเดีย แชร์ประสบการณ์กัน อือฮึ
ใช่วิธีแต่งเพลงเพลงนี้ของผมอ่ะมันเริ่มจากการที่ว่าเรามีทำนองมาก่อน
อืม
ครับแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันฟัง
อือฮึ
สุดท้ายจังหวะที่ฟังเนี่ยพี่คนนึงในค่ายบอกเนี่ยฟังเพลงเนี้ยตอนที่เราฟังเพลงเนี้ยฟังแล้วแบบนี่คือยังไม่มีเนื้อร้องนะแต่ฟังทำนองปุ๊บเนี่ยเพลงนี้มันมีคนตาย
อือฮึ อื
มันต้องมีคนตายในนั้น
ม เออ ๆ ๆ
ใช่ครับไอ้จังหวะเนี้ยมันก็เลยแบบทำให้เป็น story ของเรื่องนี้เลยว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยโอเคเขาเคยอยู่ตรงนี้นะแล้ววันหนึ่งเขาก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ได้เป็นท่อนจะมีท่อนหนึ่งในเนื้อร้องว่าวนแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆให้จำเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคย
อืม อืม อื
มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพลงด้วยครับว่าแบบ
ม เรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคย
ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องจริงตอนที่เขายังอยู่ข้างๆเราก็เป็นเรื่องจริง
อืม อืม
ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันแต่เรา
อืม
ไม่คุ้น
อืม อย่างงี้อั๋นตอนที่เข้าไป พี่ลองถามนิดหนึ่งนะ ตอนที่เราเข้าไปในห้องอัดเนี่ย เราจะต้องถ่ายทอดอารมณ์ที่แบบ พอฟังเสียงคุณแล้วผมแบบ
อืม
ผมรู้สึกมัน มัน มันอยากจะร้องไห้ อยากจะเศร้าตามคุณนะ
ครับ
ตอนนั้นคุณนึกถึงอะไรตอนที่เข้าไปในห้องอัด ฟีลลิงต้องแบบไหนยากไหมในการอัดเพลงนี้?
โอ้ย ยากยากครับคือจริงๆต้องบอกว่าผมคล้ายๆไม่แจ๊คคือเราชอบเพลงแบบสบายๆฟังแบบสนุกสนุกใช่คือเราเราไม่ใช่คนเศร้า
อาฟังสบายๆ แล้วไม่ค่อยมีโมเมนต์อกหักหรือ ส จะเสียใครไปด้วย
มีก็ผ่านมาในชีวิตมีเคยอกหักมีอะไรแต่แต่ผมว่าที่ที่ผมแบบ
อา อาๆ ๆ
relate สุดๆนะคือหมาที่เราเลี้ยงตัวแรกตาย
ครับ อืม
มันคืออย่างนั้นเลยมันคืออะไรทุกทุกวันกลับมาที่บ้านปุ๊บ
อืม อืม
รออยู่ตรงบันไดรออยู่ตรงหน้าประตูรอมาหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จังพอเขาแบบตายไปปุ๊บอะเราเราเปิดประตูเข้ามาเหมือนเดิมมันก็แบบจะไปหาเขาที่บันไดเฮ้ย
อืม
อ๋อไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมความรู้สึกที่สั่นหางวิ่งมาหาเรา หางกระดิกวิ่งมาหาเรา
เออ
เฮ้ย มันหา โมเมนต์นั้น เฮ้ย
หายไปเลย
โมเมนต์ที่เราคุ้นเคยมัน มันหายไป
ไม่มี ใช่ครับ
เออๆอัดออกมาได้
ก็ใช้เวลานานกว่าจะแบบกว่าจะแบบ เรารู้ว่าแบบ อ๋อเขาไปแหละ
อืม
เขาไม่อยู่ละมันก็จะเปลี่ยนชีวิตเราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันใช่ใช่มันผมว่ามันมันก็ใช้ได้กับหลายๆเหตุการณ์ครับคือถ้าบอกก่อนเรื่องอกหักมันก็แบบตรงไปตรงมาใช่ไหมเราไม่คุ้นเรา
อืม อืม ครับ ครับ อืม
เราต้องเจออะไรแบบนี้จนต้องนานอ่ะกว่าจะชิน
เอา feeling เอาอารมณ์จริง ๆ ออกมาถ่ายทอดอารมณ์เพลงเพลงนี้
ใช่ครับก็ใช่
ถึงว่าเวลาฟังเสียงคุณแล้วมันรู้สึกเศร้าตามไปด้วย
อ๋อ
นั่นคือแบบศิลปินนะ
ครับ
ศิลปะและศิลปินใช้ศาสตร์และศิลป์ในการกว่าจะอัดออกมาได้
อืมครับขอบคุณครับ
นะฮะแล้ว เอ็ม วี ล่ะ เป็นยังไงบ้าง
โห เอ็ม วีนี่
เล่าเรื่องยังไง เอ็ม วี เล่าให้คุณผู้ฟังฟัง
เอ็ม วี จริงๆเนี่ยมันจะมีมันจะมีวิธีการเล่าแบบเป็นแบบเป็นขนานกันครับ
อืม
คือถ้าไปดูเนี่ยมันจะมีฉากที่แบบสีสวยสว่าง
ครับ
ห้องแบบสว่างคู่รักอยู่ด้วยกันมีความสุข
อ่า อ่า
สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะตัดเป็นฉากเดิม
อืม
บรรยากาศเปลี่ยนไป
อืม
คือทุกอย่างอะเหมือนเดิมข้าวของอยู่เหมือนเดิมแต่ภาพมันจะกลายเป็นแบบมืดๆดำๆแล้วก็อ้าวตัวเอกเหลืออยู่คนเดียว
อืม อืม อืม
แล้วมันก็จะ flashback กลับไปมา
คนที่อยู่เคียง เคียงข้างเราตอน มันจะเหมือนกับคนที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด เหมือนหายไป
หายไปเลยใช่ครับหายไปแล้วก็แบบแล้วเขาก็แบบมันมีข้าวของต่างๆที่แบบว่ามันทำให้เขานึกถึงจังหวะที่อยู่ด้วยกันอ่ะมันก็จะเกิด
เออ อืม
flashback กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งแบบจังหวะนั้นก็เรียกน้ำตาเลยครับมันแบบว่า
อื้อหือ เศร้ามาก
ใช่ใช่
โอ้โห เล่าขนาดนี้พี่ พี่ พี่อยากจะฟังแบบความรู้สึกสดๆ ผ่านเสียงเพลงถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังได้ไหม เอ็มวี
ได้
ก็ดูเศร้า เสียงร้องนะฮะ ถ้าเกิดได้ฟังเนี่ยก็เศร้า แล้วถ้าเกิดฟังเสียงสดๆ ตอนเนี้ย พร้อมกับกีตาร์สักตัวหนึ่งได้ไหมฮะน้องอั๋นครับ
ได้ครับ
ไอ้ดู เอ่อ เอ่อ รบกวนนะฮะ ส่งกีตาร์น้องอั๋นตัวไหนฮะ เอาฮะคุณผู้ฟังฮะ อยากจะฟังอั๋นร้องสดๆก่อนนะฮะ เพลงนี้แล้วเดี๋ยวเมฆแจ็คคุณมาปิดด้วยละมุนหัวใจให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับ
<laughs> ตอนนี้ไหนๆอารมณ์มันได้แล้ว
เออ ครับ
นะครับ เอ็ม วี ถ้าเกิดใครได้ดูแล้วจะเห็นถึงความเศร้าของการขาดใครสักคนหนึ่งไปที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ลองฟังสดๆแบบนี้ฮะ เสียงของน้องอั๋นนะฮะ จาก Music Move Record นะ กับเพลงเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยนะฮะ พร้อมแล้ว Music ครับผม
วนแบบนี้ย้ำย้ำซ้ำซ้ำให้จำเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยจากนี้ถ้าหากต้องอยู่ต่อไปโดยไม่มีเธอก็คงไม่เหลือใครวันที่เธอนั้นจากฉันไปทิ้งไว้แค่เพียงร่างกายที่มันไร้หัวใจได้แค่รอต่อไปอีกนานสักเท่าไหรจะต้องร้องไห้ สักแค่ไหนไม่รู้ว่าสายไปก็ยังรักเพียงเธอได้แค่คนเดียว รักเพียงเธอได้แค่คนเดียว
ว้าวว้าวพี่ครับผมใจจะขาดนี่ <laughs> เหมือนเหมือนใจจะขาดเหมือนแบบว่าโอ้ยมันอื้อหือหัวใจนี่คือตกไปเลยนะฮะใครที่อยู่ใน moment แบบ เอ่อเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ที่คนอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นอ่าอย่างที่น้องอั๋นบอกอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดชีวิตแล้วอยู่ดีๆคนคนนั้นน่ะหายไปจากโลกนี้แล้ว
ใช่ ครับ
บวกกับเสียงของคุณที่คุณถ่ายทอดออกมา พี่ใจจะขาดร้อนๆ
โอ้
<laughs> อย่างนั้นเลยโอ้โห
ครับ
แล้วก็ร้องเพราะมากจริงๆครับปรบมือให้จริงๆนะน้องอั๋นนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ติดตามได้ครับเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคนนี้ได้นะ ใครที่อยากจะลองเออสัมผัสกับความรู้สึกและ feeling ที่น้องอั๋นเนี่ยตั้งใจทำเพลงนี้ออกมามากๆ ใส่อารมณ์ลงไป feeling ลงไปในเพลงนี้เพื่อที่จะให้ถึงใจคุณผู้ฟังเนี่ยลองรับฟังของหนุ่มคนนี้ดูนะฮะเอาละฮะเล่นสดเพราะด้วยมีโอกาสที่ได้ไปฟังตามคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตตามอีเวนต์ต่างๆ
ครับ
หรือเปล่าครับน้องอั๋นครับ
อันนี้ก็ต้องฝากทางพี่ๆทีมงาน เอ็มเอ็มอาร์นะครับ
อืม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 
<laughs> อยากคือก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะอยากจะโชว์ครับอยากจะออกไปเล่นงานข้างนอกครับก็
ครับผม เออ
อยากจะฝากให้ชาว Mellow ทุกคนติดตามช่องทางต่างๆด้วยแล้วกันครับ
ฝากน้องอั๋นไว้ด้วยนะฮะคุณผู้ฟังฮะหนึ่งเพลงนี้ดีจริงๆนะครับ เอาล่ะ มาถึงใน moment ของคุณบ้างดีกว่า ฝั่งนั้นฟังแล้วพี่โด่งหัวใจจะขาดหัวใจแบบร้าวไปหมด <laughs> มาละมุนหัวใจยิ้มยิ้มกันบ้างดีกว่ามิวสิกวิดีโอของคุณนะฮะเมื่อกี้ที่เราเล่าไปแล้ว
ครับ
ถ่ายทำยากหรือเปล่าฮะเมฆแจ็ค
ก็ค่อนค่อนข้างเขาต้องบอกว่าเออมันมีเรื่องเหมือนกับพอมันเป็น มันถ่ายในร้านร้านหนึ่งครับมันต้องใช้พื้นที่อะไรค่อนข้างจำกัด
อืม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  ครับ
ก็เลยต้อง ส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง production ของเขาครับแต่ว่าพี่ๆทุกคนก็เก่งมากในการทำ
อืม
เอ็ม วี ตัวนี้ก็
ครับผม
แล้วก็นักแสดงก็นางเอกอะครับก็ ก็เล่นได้ดีมากๆใช่ใช่
โอ้ยถ่ายออกมาน่ารักมาก
ก็เลยทำให้ เอ็ม วี เอ็ม วี ดูดูน่ารักมากๆครับ
เออ อารมณ์แรกพอเสร็จเสร็จปุ๊บ เรามาเป็นพระเอกด้วย เป็นนักร้องด้วย ถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ด้วยนะฮะ ดูเขาทำเสร็จแล้วเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง
เขินตัวเอง
เออ นี่ไม่จะเขินตัวเองด้วยอ่ะ
ก็ เออมันก็เป็นความที่เราก็ยังไม่คุ้นนะเพราะว่าปกติเราก็เป็นเป็นศิลปินเล่นกีตาร์
ครับ เล่นดนตรีอย่างเดียว
มา
เป็นเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคย
เป็นเรื่องเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคย
โอ้ย โอ้ย เข้าเข้าเพลงนี้ด้วย เออเออเออ
แต่ก็โดยรวมก็คือเหมือนกับ mood เอ็ม วี มันก็น่ารักอะครับ
อ่าฮะ
มันก็เลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคโล่งใจแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆกับ แล้วก็
ผลงานชิ้นนี้ที่มันออกมาสมบูรณ์
มันใช่ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่แบบเหมือนตั้งใจกันทำ
อืม
เอ็ม วี แล้วก็ทำเพลงเพลงนี้ด้วยครับ
อืม นะฮะ มิวสิกวิดีโอนี้ปล่อยมาได้ประมาณกี่ week แล้วครับ
สองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์กว่านะฮะ ตอนนี้ทะลุน่าจะแสนกว่าแล้วนะพี่นะ
จะสามแสน
จะสามแสนแล้ว โอ้โห นี่นะ ขอให้มันทะลุหนึ่งล้านเร็วๆนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้มาที่ Mellow ทั้งที Living Your Pop นะฮะ อยากจะจัดให้กับแฟนๆ ของน้องเมฆแจ็คนะฮะ ที่ได้ดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้แล้ว อาจจะหลงไหลในตัวพระเอก เอ็ม วี อาจจะเห็นหน้านางเอกแล้วแอบอมยิ้ม วันนี้นะฮะ ลองฟังสดๆนะฮะ เรื่องแม่อยู่ดีๆก็น่ารักในเวอร์ชั่นแบบสดที่ไลฟ์ที่ Mellow กันดีกว่า ขอกีตาร์หน่อยได้ไหมฮะ เออ ตัวนี้คนละตัวนะครับ คนละตัวกับน้องอั๋นนะครับ เมฆแจ็คเดี๋ยวเอาให้ละมุนหัวใจเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขยับให้หน่อย
ได้ครับ
เออ จะได้เล่นแบบสะดวกสะดวกนะฮะ ถนัดถนัดนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เออขออนุญาตนั่งตรงนี้นะฮะ น้องก็จะได้เล่นได้แบบสะดวกสะดวกนะฮะ เพลงเพลงนี้ฮะจะน่ารักขนาดไหน ถ้ากีตาร์อยู่ในมือของเขาคนนี้ ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเลย <laughs> ดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นฮะ อยู่ดีๆก็น่ารักจากเมฆแจ็คมิวสิกพร้อม ไปครับ
ไม่เข้าใจ อยู่ดีๆยิ้มของเธอทำใจฉันละลายหงุดหงิดเธอทุกที เวลาเธอยิ้มให้ใคร แล้วฉันทำไมรู้สึกห่วง ไม่เคยรู้ว่าเธอน่ารักขนาดนี้เลยแค่มองตาเฉยๆมันก็ทำให้เคลิ้มไปไม่เคยคิด ว่าฉันเองจะหวั่นไหว คิดถึงจนไม่ไหว เคยมีเธอเข้ามาในหัวใจ
เฮ้ยนี่พี่ฟังเสียงเราแล้วพี่ดู เอ็ม วี ของเราไปด้วยยิ้มเลยเฮ้ยมันยิ้มตามจริงๆนะเฮ้ยจริงๆความรู้สึกของเพลงเพลงนี้นะครับเอ่อเนื้อเพลงมันก็หวานอยู่แล้วนะมันเหมือนคนคลั่งรักด้วยไหม
<laughs> ใช่ครับเหมือนกับคนที่แบบว่าเจอแล้วเฮ้ยอยู่ๆทำไมคนนี้น่ารักจังแล้วเราก็
เออ
เหมือนคลั่งรักเขาเลย
เออเออเนี่ยอันดูดิอันดูฟังเสียงเขาแล้วคุณลองดู เอ็ม วี ตัวนี้ไปด้วยดูหน้านางเอกดูหน้าพระเอก
โหเคลิ้มเลยฮะเคลิ้มใช่
เคลิ้มนะ เอาล่ะอยากให้สองหนุ่มนะฝากถึงซิงเกิลนี้หน่อยนะฮะอยากให้คนไทยนะครับแล้วก็แฟนๆชาวไทยเนี่ย เข้าไปดูมิวสิกวิดีโอของน้องๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นของน้องเมฆแจ็คเองหรือว่าน้องอั๋นเองนะฮะเดี๋ยวให้น้องเมฆแจ็คเนี่ยฝากถึง เอ็ม วี ตัวนี้ก่อนเลยฮะเชิญครับ
ครับก็ฝากมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงอยู่ดีๆก็น่ารักครับตอนนี้ก็อยู่สามารถรับชมได้ที่ YouTube Channel Music Move Records ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม ครับผม นี่น่ารักมากโอ้ซีนนี้ก็เขินเลยอ่ะผมผมรู้ว่าตอนคุณเล่นคุณเขินไว้เนี่ย
เขิน
<laughs> มันจะมีซีนที่เขาแบบหยอกหยอกเย้านะฮะอ่าหยอกเย้าแล้วเกาะเกาะเหมือนกอดเกาะเกาะเกาะกอดกันนี่ในร้านนะครับ เขินขนาดไหนไปดูกันเอง Music Move ถ่ายภาพมาสวยมากๆ ผมนึกว่าคุณบินไปถ่ายกันที่ญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ย จริงๆเป็นเป็นร้านในเมืองไทย
อยู่ใช่ครับอยู่แถวสุขุมวิทเนี่ยครับ
เออเออเออ
ไม่ได้ได้ตอนตีสี่
นะฮะบรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอยู่ที่ไหนถ่ายตีสี่เหรอเนี่ย
ใช่ไหมนัดกองตีสี่
ใช่ใช่
นัดกองตีสี่นะคุณผู้ฟังฮะร้านเออ บรรยากาศสวยมากๆ อยากให้ไปดูนะ ฝากไว้จริงๆนะสำหรับเพลงนี้นะครับ อยู่ดีๆก็น่ารักของเมฆแจ็คนะฮะ เอาล่ะน้องอั๋นฝากเพลงของเราหน่อยฮะ รวมไปถึงช่องทางต่างๆ ที่จะได้ติดตามน้องอั๋นด้วย ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลนะ ไอ จี Facebook เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับผมอั๋น เจษฎาจาก Music Move Records ครับผม
อืม
ซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่าเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยนะครับ เป็นเพลงเศร้าๆนะครับ เหมาะกับคนที่กำลังอกหักนะฮะ
อืม
อยากจะฝากให้ติดตาม เอ็ม วี ได้นะครับ ช่องทางเดียวกันกับของ Mek Jack นะฮะ ก็คือ
อืม
Official Channel ของ YouTube นะครับ Music Move Records ครับผม แล้วก็อยากจะติดอยากจะให้ติดตามผลงานของอั๋นนะฮะ ผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น Instagram อั๋น
ครับ
underscore เจษฎาแล้วก็แฟนเพจอั๋น
อืม
เจษฎาด้วยครับ
อืมอินสตาแกรมของเราด้วยเฮ้ย
ฝากเนื้อเออ
อ๋อแล้วก็ฝากติดตามทางโซเชียลมีเดียนะครับ
หลายๆคนอยากไปตามไอ จี คุณ
ก็ Instagram เมฆ dot jack ครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เมฆแจ็คครับผม
อืมเข้าไปดูได้นะฮะ
ครับผม
สนับสนุนศิลปินแบบนี้นะฮะ รวมไปถึงผลงานดีๆ ที่ตั้งใจทำจริงๆ ทั้งสองคนนะฮะ ใครที่ชื่นชอบละมุนหัวใจ พี่แนะนำฮะ อยู่ดีๆ ก็น่ารัก คุณจะยิ้มหวานเหมือนที่พี่โด่งฟังเสียงเมฆแจ็คแล้วดู เอ็ม วี ไปด้วย ใครที่แบบว่าอยากจะได้ feel แบบอื้อหือเหมือนแบบตอนเนี้ยจากเสียคนรักไป ลองดูเพลงเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยนะฮะของน้องอั๋นได้ วันนี้เราจะเปิดให้ฟังด้วยนะครับ ที่คลื่นของ Mellow Living Your Pop ของเรานะฮะ เราไปฟังพร้อมกันดีกว่า ว่าเพลงเพลงนี้มันจะบาดลึกหัวใจเราขนาดไหนกับการที่เราต้องเสียใครสักคนไปนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะทั้งสองคนด้วยครับ เมฆแจ็คครับ แล้วก็อั๋นจาก Music Move Record ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณพี่โด่ง
ขอบคุณมากครับ
ับ
สวัสดีครับ
มากครับสวัสดีครับ
และก็หนึ่งเพลงนี้ฮะ เรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยฮะ ลองฟังกันดูครับคุณผู้ฟังครับ ไปเลย
Idol.